สวัสดีครับเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับเมนูเที่ยงนี่ก็ส้มตำครับตำมะฮุ่งครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับตำใส่มะกอกครับเพื่อนๆอันนี้ก็ยอครับเพื่อนๆหมูยอครับ อันนี้ก็แคบหมูครับ อืมข้องกรอบครับเพื่อนมามากินของกันมา กินข้าวเที่ยงกับเที่ยงมา คำแรกแห่งม้างครับ กินข้าวเป็นไงเราอยู่ๆครับ อืม อืม กินผู้เดียวคือเก่า เผ็ดเผ็ดครับเพื่อนๆ เผ็ดบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ อืม หมูยออุบลขึ้นชื่อครับเพื่อนๆหมูยออุบล อืม อืม อืมกรอบกรอบ